ของราชบุรี นี่ผู้เซนเตอร์ก็เป็นสมมุตินะครับจากทางเจสเปอร์ดีโฮมที่ตอนนี้เนี่ย มีอาการไข้นะครับ เอาดักตัดได้ ดาเล่คิงทางยีโฮมพยายามจะ ดักไม่ได้ครับดาเล่ยังแข็งชนตรงนี้สามมาครับเป็นวีรเทพช่วยไว้ จ่ายเข้ากลางมาสมชัยดึงเข้าขวาแน่นแล้วครับแล้วเปลี่ยนออกขวาสุดมาจักรพันธ์มีเวลาเล็งคล้องเข้าซ้ายต้องเปิดแล้วครับยัดเข้ามาแล้วไปโบกตรงนี้โอ้โหโหนไปหน่อยครับ
ได้ จบด้วยการโหม่งอีกแล้วนะครับตอนนี้เป็นมาวินฟอร์เตส เดเลอาจจะบอกว่าเขาอยู่ด้านหลังด้วยนะครับ โอ้โหเจอตีทางด้านขวาของราชบุรีมา2ครั้งแล้วได้ลุ้น2ครั้งเลย เป็นความเปิดเข้ามาตรงนี้นะครับโอ้โหเกือบ อาจจะไม่ได้ให้เสียกันนิดนึงนะครับมาวินถอยหลังไม่โหม่งทำให้การโหม่งก็บังคับทิศทางยากอยู่แล้วนะครับ นี่เป็นอีกหนึ่งนักเตะใหม่นะครับโอ้โหเปิดฉากมา5 ทีแรกกดดันใส่แล้วก็มีโอกาสลุ้นแบบได้เสียเหมือนกันนะครับลูกทีมของจาบี้โบเล
เปิดขึ้นมาเฮนรี่เยโมโดดไม่เต็มนะครับดักไว้กฤษณนนท์บอลกลับมาปวีไต่สาดยาวขึ้นมา เก็บได้ครับธีรพล เอริกโจฮาน่า ยกมาพื้นที่ว่าง บอลมันลึกไปถึงทางปวีครับใช้ความใหญ่บังเอาไว้ แต่ดูท่าไม่ดีเหมือนกันนะครับทางฝั่งของซาดอก็บีบเร็วก็เคลียร์ข้ามไปก่อนเลย
ยังตั้งเกมของตัวเองไม่ได้เหมือนกันนะครับเมืองทอง ช่วง5 นาทีแรกเป็นฝั่งเจ้าบ้านที่ โอกาสดูได้น้ำได้เนื้อนะครับ
ก็คือที่ของสี
ปีนี้ก็หวังไว้เยอะนะครับเพราะว่าการเสริมตัวค่อนข้างที่จะ ยอดเยี่ยมนะครับสำหรับเมืองทอง คนล่าสุดนี้ได้ กวินธรรมสัจจานันท์มาด้วยนะครับ แต่ตอนนี้เนี่ยยังเป็นหน้าที่ของสมพรยศก่อนแล้วจะสั้นไปหรือเปล่าครับต้องแก้แล้ว
บอลคืนหลังตรงนี้เนี่ยดูมีปัญหาไปนะครับเมืองทองแล้วดูราชบุรีมาคึกเลยครับช่วงต้นดักตัดไหลที่เหมือนกันแต่ว่าเมืองทองย้อนคืนได้เอาแล้วครับเอกนิษฐ์เข้ากลางมาให้ซาดอกกระโดดคืนกลับมา เปลี่ยนเร็วมาเลยครับธีรพลออกมาบุญทวีเทพวงศ์เอกนิษฐ์ปัญญา ทีมตรงนี้สวยเลยครับผ่าน2อ้าวผ่าน3เฉยเลยครับเอกนิษฐ์ไปต่อเอกนิษฐ์จี้แล้วออกด้านข้างโอ้โหแกมาสวยครับคราวนี้ซ้ายของทางซาดอเปิดเข้าไปยังลึกเกินแล้วต้องโด่งก่อนเลยครับไม่ประมาทครับตรงนี้
พอได้จับจังหวะของตัวเองก็เกมลุกก็เข้าทำทันทีนะครับเมืองทอง เตะมุม ไม่เล่นเร็วครับ